รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลำพูน ต้นธารแห่งวัฒนธรรมล้านนาอันทรงคุณค่า ดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาอันรุ่งเรือง จนได้รับการประกาศให้เป็นเมืองบุญหลวงแห่งล้านนา หรือบุญใหญ่แห่งล้านนา แอวลำพูน อิ่มบุญ อุ่นรักพระแม่จามเทวี ม่วนใจในทุกถิ่นที่ลำพูน ลำพูนเป็นเมืองโบราณเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี เดิมมีชื่อว่า นครหริภุญชัย มีพระนางจามเทวี ผู้ทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งหริภุญชัย และทรงเป็นผู้วางรากฐานการปกครอง วัฒนธรรม ประเพณี และพระพุทธศาสนา ทำให้ลูกหลานได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขสืบมา แม้กาลเวลาผ่านมายาวนานนับพันปี แต่มรดกแห่งหริภุญชัยยังคงอยู่ให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาและชื่นชม โดยเฉพาะในด้านงานศิลปกรรมที่แนบแน่นกับพุทธศาสนา ที่ยังคงความงดงามมาจนถึงทุกวันนี้ จากเชียงใหม่เพียง ยี่สิบสี่ กิโลเมตร ท่านจะอิ่มบุญ อุ่นรักพระแม่จามเทวี ม่วนใจในทุกถิ่นที่ลำพูน อำเภอเมือง อำเภอป่าซาง และอำเภอเวียงหนองล่อง เปิดกว้างให้ผู้มาเยือน เที่ยวชมวิถีชีวิตชาวบ้าน ศิลปวัฒนธรรมที่เรียบง่าย น้ำใจงาม และลิ้มรสอาหารตำรับล้านนาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หรือพักผ่อน นอนในหมู่บ้านโฮมสเตย์ ท่ามกลางวิถีวัฒนธรรม ท่านนอนลำพูนหนึ่งคืน อายุจะยืนขึ้นหนึ่งปี บนขุนเขาดงดอยของอำเภอบ้านโฮ่ง อำเภอทุ่งหัวช้าง และอำเภอลี้ ยังเต็มไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์และบริสุทธิ์ อำเภอลี้ที่ซึ่งลี้ลับตาแต่ไม่ลับใจ ท่านสามารถจาริกบุญ และรื่นรมบนเรือนแพทะเลสาบเหนือเขื่อนภูมิพล ในอำเภอแม่ทาและอำเภอบ้านธิยังมีสวรรค์ของนักกอล์ฟท่ามกลางบรรยากาศแห่งขุนเขา พร้อมมีที่พักแสนสบายให้ท่าน ได้ตื่นเช้าสู่สนามอย่างสดชื่น ทุกยุคทุกสมัย ลำพูนเมืองบุญหลวงแห่งล้านนา ยังคงเปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งความงดงามแห่งธรรมชาติ วิถีชีวิต ประวัติศาสตร์ และศิลปวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ที่ยังคงรักษาไว้อย่างมั่นคง ลำพูนเมืองบุญหลวงแห่งล้านนา ยังรอการมาเยือนของทุกท่านอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แอลลำพูน อิ่มบุญ อุ่นรักพระแม่จามเทวี ม่วนใจในทุกถิ่นที่ลำพูน